เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ เจอรถสวยคุณภาพเกรด A แล้วนะคะ ไม่ควรพลาดเลย เมื่อวานนะคะได้อัปเดตคลิปนะคะ พาลุยสต็อกรีโวกันไปแล้วนะคะ วันนี้ขอนำเสนอรีวิวเดี่ยวให้ดูเลยแล้วกันนะคะ เป็นรายละเอียดรอบคันนะคะ แบบจุใจไปเลยนะคะ ก็เป็นรถตัว Smart Cab นะคะของ Prerunner ตัว Toyota นะคะ Revo ปี 2016 ตัว 2.4E นะคะ ตัวยกสูงนั่นเอง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ห้ามพลาดเลย ใครสนใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความสวยกัน คันนี้นะคะ ลูกค้ารายได้อยู่ที่ 20,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ รายได้ 20,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนนานสูงสุดได้ 84 งวดนะคะ อันนี้คือในกรณีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว ก็ไปดูความสวยความเดิมกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปลดประจำการจากหน่วยงาน AIS นะคะ บริษัท AIS นั่นเองเป็นรถปลดประจำการมานะคะ แต่รับรองเลยว่ารถเดิมทั้งคัน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำนะคะ ตัวยกสูงนะมองในกล้องนะคะ มองในกล้องอาจจะเป็นตัวเตี้ยหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามีเป็นตัวยกสูงนะคะ แล้วก็โลโก้ Prerunner ชัดเจน ใครที่อยากได้ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันต่อเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟสวยใหม่นะคะเดิมๆของเดิมโรงงานใหม่กริบมากนะคะ นี่คือรถมือสองนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อย พร้อมกับกระจังหน้านะคะ แบบโครเมียม ทะเบียนนี้นะคะ 7569 นะคะ ตัวนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ เพราะว่าเป็นทะเบียนกรุงเทพมาเรียบร้อย ส่วนสีนะคะ เป็นสีบรอนเงินสีเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า ก็คือตัวนี้นะคะมีให้เลือกอยู่ประมาณ 3 คันนะคะ ตอนนี้ที่เหลือในสต็อกนะคะ ใครที่สนใจก็รีบเข้ามาดูเลย เป็นรถที่สมรรถภาพใช้งานดีมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถที่ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ แล้วก็ค่า maintenance ค่อนข้างดูแลรักษาง่ายแล้วก็ถูกนะคะสำหรับ Toyota ของเรานะคะเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้ได้ขอบ 18 นะคะ ได้ขอบ 18 ได้มาเอ้ยขอโทษทีค่ะลูกค้าขอบ 17 นะ R17 แล้วก็คันนี้ได้ยางปี 2020 เป็นของยางของกู๊ดเยียร์ทั้ง 4 เส้นนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ได้ยางปี 2020 แล้วก็สภาพใต้ซุ้มล้อได้ของเดิมทั้งหมดนะคะ ใครสนใจรีบๆด่วนๆเลยนะคะ ถ้าช้าไม่ทันนะ แล้วก็บันไดสภาพบันไดทางขึ้นก็อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบและสวยมาก แล้วรวมมาถึง กระจกมองข้างใหม่อยู่เลยนะคะเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวมีมาให้ ในส่วนของฟิล์มคันนี้นะคะติดมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะก็คือออกไปใช้งานได้เลยยาวๆนะ ให้ดูความใหม่ความเดิมแล้วกันนะคะสเปคลูกค้าอาจจะพอรู้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูความสวยความเดิมของใหม่ของรถคันนี้นะคะแต่ละจุดนะคะแต่ละที่นะคะที่หนูรีวิวให้ดูเนี่ยนะคะสภาพตรงตามที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะคะเพราะว่าตัวนี้ได้ในส่วนของ Carry Boy มาให้ด้วยก็คือ Carry Boy ก็ยังติดฟิล์มมาให้นะคะลูกค้าแล้วก็ยังใช้งานได้ด้วยนะคะสำหรับ Carry Boy นะยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะมาดูล้อหลังกันบ้างนะคะล้อหลังนะคะแม็กไม่มีรอยขูดไม่มีรอยขีดไม่มีรอยแตกนะคะลูกค้าอันนี้เป็นรอยนะคะ น้ำมันดำๆนะคะอันนี้เช็ดออกได้ ยางขอบ17เหมือนกันนะคะทั้ง4ล้อได้ยางปี2020นะคะของกู๊ดเยียร์เลยนะคะยี่ห้อยางนะคะตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆเพราะว่าดอกยางมันลึกนะคะดอกยางยังลึกๆอยู่เลยก็ยังใช้งานได้ปกติแล้วก็รวมไปถึงคัสซีด้านล่างนะคะสภาพคัสซียังเดิมๆยังสภาพที่ ไม่เคยผ่านการแก้ไขดัดแปลงนะคะไม่ต้องกลัวว่าน้องจ๊ะจ๋าจะไม่รีวิวตามความจริงนะก็คือรถดังไงจ๊ะจ๋ารีวิวไปตามสภาพนี่คือสภาพใต้ท้องรถล้ออะไหล่มีให้ครบเรียบร้อยรวมไปถึงเพลาด้านล่างสภาพยังเดิมๆนะคะรอยสีแต้มมาร์กโรงงานยังอยู่สภาพแหนบสภาพเพลายังเดิมทั้งหมดนะคะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานที่ไม่ได้บรรทุกหนักนะคะไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะคะก็ได้อยู่ในสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้มาดูด้านท้ายกันต่อนะคะสำหรับตัวนี้นะ ด้านท้ายตัวนี้ได้ในส่วนของไฟ ท้ายแบบหลอดไส้นะคะซึ่งเป็นแบบเหลี่ยมของเดิมโรงงานติดมากับตัวรถตั้งแต่ป้ายแดงแล้วรวมมาถึงบันไดทางขึ้นด้านหลังหรือว่ากันชนท้ายซึ่งติด เซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะนี่เลยนะคะน่าสนใจมากก็คือเราไม่ต้องไปติดเองนะคะถึงไม่มีกล้องหลังนะแต่มีเซ็นเซอร์ให้ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมสวยเดิมทั้งหมดนะคะรวมไปถึงไฟ ตาที่3อยู่เขาเรียกว่าไฟเบรกแล้วก็ที่เปิดท้ายแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรา ดูกันชัดๆเลยนะคะ มาดูฝั่งด้านขวากันบ้างนะคะเมื่อกี้ดูฝั่งด้านซ้ายนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งด้านขวานะคะรอบคันรถสภาพสวยจริงๆนะไม่น่าพลาดเลยนะคะเพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์จะใช้วิ่งในครอบครัวแล้วก็ใช้ขนของก็มีแคลรี่บอยสะดวกสบายขับขี่ก็ปลอดภัยทัศนวิสัยการมองเห็นก็ชัดเจนเพราะว่าค่อนข้างจะสูงนะคะเพราะว่าเป็นตัว P-Runner นั่นเองนะคะนี่เลยนะคะ P-Runner ก็คือสัญลักษณ์สติกเกอร์อยู่ข้างกระบะนั่นเอง มาดูใต้ซุ้มล้อนะคะคัสซีบ้างนะคะดูกันชัดๆนี่คือเลขตัวถัง นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะดัดแปลง ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตัดต่อ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนขูดแล้วปั๊มใหม่ไม่ใช่แน่นอน อันนี้คือของเดิมของแท้โรงงานของแท้จากป้ายแดง แล้วก็ใช้มือเดียวนะคะ นี่คือล้อตัวนี้นะคะ ก็ได้ยางของกู๊ดเยียเหมือนกันนะคะ ก็ได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน พร้อมเลยนะคะ พร้อมเลยบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็จัดไปแล้ว1คันบอกเลยใช้ดีมากนะคะ นี่คือสภาพภายในนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าจะให้ดูเลย สภาพภายในรถเดิมทั้งคันนะคะ รอยเม็ดอาร์คนี่เลยที่เรียงรายกันอยู่ชัดเจนแบบนี้ รถไม่เคยโดนผ่านการชนไม่เคยโดนเปลี่ยนกับประตูไม่เคยโดนปั๊มไม่เคยโดนโป๊สีพ่นสีมาไม่มี แล้วก็แผงประตูก็อยู่ในสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้ เป็นใครก็พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ ก็รีบตัดสินใจมาหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลย ออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ ถึงจะเป็นตัว E แต่ว่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธให้ครบครัน นะคะ สภาพพวงมาลัยใหม่เดิมไม่ช้ำรวมไปถึงคอนโซลตรงกลางนะคะ พร้อมใช้งานสภาพรถหอมมากนะคะ สภาพรถไม่ช้ำ รวมไปถึงคอนโซลเกียร์มาพร้อมปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ ใช้งานได้ปกติใช้งานได้ดีเหมือนเดิม รวมมาถึงในส่วนของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้เป็นสีน้ำตาลเบาะหนังเดิมโรงงาน เป็นเบาะที่ยังไม่เคยผ่านการแก้ไขไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ดัดแปลง ไม่ช้ำนะคะ สภาพรถไม่ช้ำดูกันชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ให้ลูกค้าเห็นแบบชัดเจนไปเลยนะคะ สภาพรถเดิมๆสวยๆจากโรงงานแบบนี้นะคะ ใครกำลังเล็งและกำลังต้องการรถรุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าด้วยโดยตรงเลย มาดูในส่วนของแคปกันบ้างนะคะ ในส่วนของแคปก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบสภาพที่พร้อมใช้งานเหมือนกันนะคะ สภาพเบาะก็เดิมนะคะ ไม่ได้ขาดไม่ได้รุ่ยรวมไปถึงผ้ายางนะคะต่างๆ และก็ ถุงจิงโจ้ให้ด้วยทั้งสองเบาะนะคะ สภาพรถเกรด A จริงๆ สภาพไม่ได้ผ่านการแก้ไขดัดแปลงมาสภาพเดิม บอกไว้เลยว่าราคานี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ราคา 479,000 บาท ราคาคุ้มมากนะคะ ใครสนใจใครอยากได้ใครอยากจับจองนะคะ ก็ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเบอร์ 0942987766 นะคะ หรือว่า Line แอดเข้ามาได้เลยนะคะ คุยกันสายตรงนะคะ หรือขอดูรูปรถนะคะ ตัวจริงได้ชัดๆไปพร้อมกัน แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของนี่คือล้อด้านหน้าฝั่งขวานะคะล้อด้านหน้าฝั่งขวาก็ได้ยางของกู๊ดเยียร์ทั้ง4เส้นที่เหมือนน้องจ๊ะจ๋ารีวิวเลย ก็คือให้ดูสภาพล้อแบบนี้เดิมๆแบบนี้แล้วรวมไปถึง นะคะ ตรงที่โช้ครถนะคะ นี่คือรถสภาพเดิมๆโรงงานจริงๆ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวและการันตีนะคะ แล้วมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะไมล์วิ่งไปเพียง 152,218 กิโลเมตรนะคะ ไมล์นี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่เคยผ่านการกอไมล์นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันว่า 2.4 รุ่นนี้นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลจะกริบจะใหม่ขนาดไหน ไปชมกันค่ะ มาชมเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะคันหน้าเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่มีรอยเบี้ยว ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ รวมมาถึงแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะคะ ยังใช้งานได้อยู่อีกยาวๆนะสำหรับแบตเตอรี่ แล้วก็รวมมาถึงแก้มขวาแก้มซ้ายของน็อตนะคะ จะไม่มีรอยขันไม่มีรอยแก้ไขนะคะ ของเดิมโรงงานทั้งหมด แล้วก็สี แต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ แล้วก็รวมมาถึงสายไฟต่างๆ รอยเม็ดอาร์ค แล้วก็ในส่วนของ เครื่องยนต์นะคะ รอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องไม่มีนะคะให้ดูกันชัดๆ ซูมกันชัดๆไปเลยนะคะ ใครสนใจอยากมาชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์มาได้นะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้การดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ด้วยการบริการและการปรึกษาเคสในการจัดไฟแนนซ์นะคะการว่าอาชีพแต่ละอาชีพต้องทำยังไงบ้าง เอกสารต้องใช้อะไรบ้าง น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะคะดูกันชัดๆนะคะ เครื่องยนต์นี้ไม่ได้ผ่านการดัดแปลงนะคะหม้อนงหม้อน้ำอยู่ที่เดิมไม่มีรอยขยับของกิ๊บล็อกเลยนะคะ อันนี้คือ การันตีความเดิมนะคะของรถเกรด A สำหรับวันนี้นะคะ น้องจ๋าเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ จะได้อัปเดตรถที่เข้าใหม่สวยๆทุกวันทุกวันเลยนะคะ ถึงสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ